ข่าวด่วนกับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างตำนาน หนึ่งร้อย ล้านโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตคะแนนครับทุกคนสำหรับผลคะแนนการเลือกนะครับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้อันดับที่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับแฟนๆเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแห่โหวตกันเยอะมากๆแล้วก็ลูกทุ่งนะครับวันนี้เขาเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติน้องสุดๆสำหรับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับคะแนนการโหวตเนี่ยโอ้โหขาดลอยสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าน้องเนี่ยจะได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลไหนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ลุกสะพรึงกันเยอะมากๆเวลาที่น้องเนี่ย มีข่าวว่าอุ๋งอิ๋งจะโหวตในช่วงไหนนะทุกคนต้องบอกว่าแชทอุ้มอิ่มแตกแฟนเพจอุ้มอิ่มแตกนะครับทุกคนเนี่ยเข้ามาขอคำแนะนำในการโหวตกันเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยกับการรับรางวัลนี้เลยนะครับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับรางวัลนั่นเองครับยินดีด้วยมากๆครับแล้วก็สร้างปรากฏการณ์หนึ่งร้อยล้านโหวตครับอุ้มอิ่มเชื่อว่าเกินครึ่ง แต่ทุกคนเกินครึ่งเนี่ยเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งที่ไปทุ่มโหวตเอาจริงๆนะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ยเวลาที่น้องอ่าได้รับหรือว่ามีชื่อเข้าชิงอะไรเหมือนคมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหมครับคว้าตั้งสองรางวัลนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น ขวัญใจมหาชนนะครับแล้วก็ดาวรุ่งหญิงนะครับทุกคนก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักน้องทั่วประเทศจริงๆนะครับนี่คือพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าน้องคือขวัญใจมหาชนตัวจริงสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนนะแล้วก็ช่วงนี้เนาะไม่ว่าน้องจะเจออะไรนะครับพี่อุ้มอิ่มก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องก็แล้วกันนะครับเห็นหลายคนนะครับส่งนู่นนี่นั่นมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูนะครับก็ไม่อยากจะนำเสนอในแง่มุมลบๆนะครับก็ทุกคนก็อยากนำเสนอในแง่มุมที่บวกๆแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยากให้อุ้มอิ่มพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนะครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มอบให้กับอุ้มอิ่มเนาะแล้วก็ที่มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนก็ถือว่า อุ้มอิ่มเชื่อว่าน้องเนาะไม่ว่าจะเจอดราม่าไหนอะน้องผ่านไปได้อยู่แล้วเพราะว่าอุ๋งอิ๋งอะ เจอดราม่ามาทุกๆรูปแบบนะครับต้องต้องบอกว่าไม่ใช่ดราม่ารูปแบบเดียวนะสำหรับเด็กผู้หญิงศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเจอดราม่ามาทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบครอบครัวรูปแบบแฟนคลับ หรือรูปแบบคนที่แอนตี้นะครับน้องก็เจอมาทุกๆรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นนี่แหละหลายคนก็ยิ่งบอกว่ายิ่งรักน้องเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็ เป็นอะไรที่เรา เราเห็นน้องประสบความสำเร็จแล้วเราก็ดีใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ชอบน้องแต่เชื่อว่าเกินครึ่งประเทศเนี่ยชื่นชอบอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนด้วยฝีไม้ลายมือในการร้องเพลงด้วยฝีไม้ลายมือในการ performance อะไรต่างๆบนเวทีของน้องเนี่ยมัดใจแฟนคลับแล้วก็สะกดแฟนคลับได้อุ้มอิ่มนะครับมองเห็นว่าน้องเสียงเพราะนะครับเสียงเพราะแล้วก็น้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ตินะครับก็ขอให้ติเพื่อก่อแล้วก็ขอให้ไม่ยอเพื่อทำลายนะครับทุกคนเนาะติเนี่ยติได้แต่ว่าติอยู่ในขอบเขตไม่ไปติแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเสียน้ำใจเหมือนที่เจ๊หวีได้พูดพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับน้องมิมก็ได้มีโอกาสเห็นในทุกๆอย่างนะครับแล้วก็วันนี้ไม่อยากพูดดราม่าใดๆทั้งสิ้นวันนี้ตัดดราม่าออกไปได้เลยอุ้มอิ่มนะครับขอพูดเอาไว้เพียงแค่นี้ก็พอแล้วก็ชื่นชมน้องนะครับในเรื่องราวของของการที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยวางตัวดีมาโดยตลอดนะครับก็เหมาะสมแล้วแหละที่น้องได้รับรางวัลหลากหลายรางวัลแล้วก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งรางวัลล้นตู้แน่นอนโอ้โหทุกคนไล่เรียงมามีกี่รางวัลบ้างอะลูกกตัญญูขวัญใจมหาชนจากคมชัดลึกอวอร์ดดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับคมชัดลึกอวอร์ดรางวัลเพชรศรีพฤทเทศวนนะครับคนดีจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้รับมาแล้วนะครับแล้วก็รางวัลที่น้องช่วยคนพิการสร้างบ้านห้ารางวัลแล้วแล้วก็ขวัญใจสายหน้าฮ้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับโหเจ็ดรางวัลแล้วนะไล่มาอยู่นี่อุ๋งอิ๋งได้รับเจ็ดรางวัลแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ถือว่าเยอะมากๆหรือว่าขาดตกบกพร่องรางวัลไหนก็ทุกคนก็พิมพ์มาได้นะครับก็ยินดีกับทุกความสำเร็จกับน้องรางวัลการันตีนะครับไม่ต้องเราไม่ต้องใช้คำพูดเพื่อการันตีอะไรเราใช้รางวัลนี้แหละการันตีนะครับทุกคนสำหรับความสามารถของเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องวันนี้น้องได้สร้างตำนานอีกหนึ่งบทก็คือหนึ่งร้อยล้านนะครับแล้วก็มีรูปน้องขึ้นใหญ่ที่สุดนะครับกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนอ่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะนะครับขออนุญาตชาร์จแบตไปด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ว่าจะเจออะไรเนาะทุกคนเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับพร้อมสู้ไปกับน้องแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะก็ support น้องในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหวตให้กับน้องได้รับรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไปช่วยๆกันเหมือนที่ทุกคนช่วยกันโหวตให้กับน้องได้รับขวัญใจเนี่ยแหละครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นขวัญใจอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับเราก็ช่วยๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ่มไป fitting ชุดนะครับก็เหนื่อยพอสมควรเลยเพราะว่าอุ้มอิ่มพรุ่งนี้มีแถลงข่าวนะครับก็ติดตามอุ้มอิ่มได้ทุกช่องทางนะครับอุ้มอิ่มก็อาจจะได้ออกข่าวในทุกๆทีวีนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ วันที่หนึ่งนะครับอุ้มอิ้มก็จะมีเดินนะครับเดินพรมแดงไม่ใช่เดินพรมแดงเดินพรมรุ้งนะครับกับงาน Pride Month ครับทุกคนเป็นงานที่แบบว่าได้รับเชิญนะครับจาก ผู้จัดงานนี้นะครับก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ้มกับเจ๊หวีด้วยเนาะเราไป fitting กันแล้วนะครับก็ถือว่า ชุดเนี่ยต้องรอดูเลยต้องบอกว่าสวยงาม อลังการแน่นอนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เนาะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็โอ้โหเสียงแหบครับทุกคนวันนี้คือแบบ ตื่นเช้าแล้วก็อากาศเปลี่ยนก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราก็สู้นะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่างอุ้มอิ้มเนี่ยก็สู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเสมอเราพร้อมจะปกป้องน้องแต่ว่าอันไหนที่ปล่อยผ่านได้เนาะกับคอมเมนต์ลบๆหรือว่าคนไหนที่มาตำหนิอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มอิ้มก็นะครับ พยายามจะมองข้ามแล้วก็ไม่อยากก่อให้มันแบบมีดราม่าอะไรเกิดขึ้น นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะอ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณที่ดูอุ้มอิ้มจนจบนะบางคนแบบเห็นอุ้มอิ้มพูดวกไปวนมาคือพูดให้ครบแปดนาทีแล้วก็ ทุกคนสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ นะครับอุ้มอิ้มก็เอานำเสนอข่าวน้องเนาะจริงๆแบบข่าวของน้องเนี่ยหลักๆเลยก็คือ อุ๋งอิ๋งได้รับรางวัล ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ร้อยล้านวิวทุกคนนะเชื่อว่ามาจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหเป็นครึ่งแน่นอนนะครับเนาะก็ฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ